มันก็ไม่ขาดปีละสองสามแสนเองก็ไม่ขาด
โอ้สองสามแสน
ได้
โอ้ได้เลยเนาะแม่เนาะ
ถ้าควาย
สวัสดีครับ ผมมาจากรายการเปิดราคาควายครับผมจากช่อง เก้า ชนะจนครับผมมื้อนี้สิมาเยี่ยมชมควายนะครับเนี่ยเป็นสายพันธุ์บ้านๆเนาะครับแม่
จ้าสายพันธุ์บ้านๆ
อ๋อแม่รบกวนแนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
แม่ชื่อนางเชนสีสันเที๊ยะ
ครับผม
อยู่หมู่เก้าช่อระกา หมู่เก้าโนนสมบูรณ์ตำบลช่อระกา อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา
ครับแม่มีเบอร์โทรบ่ครับ
มี
ครับขอเบอร์โทรแหน่
ศูนย์แปดเจ็ด สองหกสอง สามสี่สามเก้า
ครับผม ครับเป็นสายพันธุ์บ้านๆเนาะครับแม่
สายพันธุ์บ้านมาได้สามสิบกว่าปี
โอ้สามสิบกว่าปีขายปีหนึ่งนี่กี่ตัวเนี่ย
ปีหนึ่งขายได้ประมาณสามสี่ตัว แบ่งขายเอา
สามสี่ตัว มีแม่พันธุ์หลักตัวไหนครับแม่
แม่พันธุ์รัก
อืมเริ่มดั้งเดิม
นี่ก็แม่พันธุ์รักนั่นได้ขายไปแล้ว อันนี้มันจะมีลูกมันของมัน เพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่ๆ มันก็ต้องขายออก มันเฒ่า
อ๋อแม่เก่าแม่แก่ก็ขายออกเนาะ
นู่นอยู่ทางคุณแม่มัน
โอ้ทั้งบนนู่นก็มีเนาะ
เนี่ยแม่มัน
มีควายเผือกเลยบ่แม่
ควายเผือกมีสองตัว
อืมมีคนมาให้ราคาบ่ควายเผือก
มีมาให้แต่ว่าไม่ได้ขาย
อืมเพิ่นให้หลายปานใดล่ะครับนั่น
ตัวนี้ตัวนี้ให้แปดหมื่น
ตัวนี้แปดหมื่น
แปดหมื่น
อีกตัวหนึ่ง
อีตัวนี้ตอนนั้นมันให้อยู่เจ็ดหมื่นกว่าบาท
อ๋อ
ตัวนั้นตัวนั้นมันให้ตัวน้อยๆ เดี๋ยวนี้มันก็คงจะเก้าหมื่นคือจะถึง
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็เก้าหมื่นคือสิถึงเนาะ
ถึง แต่ว่าก็ยังไม่ทันขาย
เป็นควายเผือกพ่อแม่มาจากไหนล่ะครับเนี่ยสายพันธุ์
แม่มันก็มาตะบ้านนี่แหละ
แม่ก็เผือกคือกันบ่
แม่ก็เพียกปู่ย่ายกให้ตัวนึงก็เลยขยายพันธุ์มาเรื่อยๆ
โอ้ก็ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆปีนี้มีขายอีกบ่แม่เนี่ย
ปีนี้ยังไม่ทันได้ขาย เพราะว่าควายมันเพิ่งขายไปไม่ทันนานสองเดือนได้แล้ว
อ๋อเพิ่งขายไปสองเดือนนะครับเนาะ
ขายไปสามตัว
สามตัวแล้วอืมสิมีรุ่นไหนปีหน้ามีอีกบ่รุ่นรุ่นรุ่นที่สิขาย
ปีหน้าก็จะมีรุ่นตัวผู้
อืม
ขายแต่เฉพาะตัวผู้
อ๋อสิขายแต่ตัวผู้เนาะครับควายเผือกก็บ่อยากปล่อยบ่
ถ้ามันมีราคาก็จะปล่อยจักตัว
โอ
ไว้ตัวห้นึ่ง
ตัวตัวตัวเมียนะครับอ๋อควายเผือกนี่ตัวเมียทั้งสองไปไปเข้าไปใกล้ๆเนาะแม่
ตัวเมียทั้งสอง
อืมควายเผือกนี่ถ้าได้ราคาคุยกันได้เนาะ
ราคาคุยกันได้
อืมเป็นแม่มาจากไหนครับนี่ส่วนสูงก็ถือว่าสูงอยู่
แม่ก็มาจากนี่แหละพื้นบ้านเองนี่แหละ
ท้องว่างบ่ครับนี่หรือว่ามีลูกบ่
ตัวนี้มัน ทับแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ยังไม่เห็นเป็นอีก ไม่เป็นสัตว์อีกเลย
อ๋อ ทับได้จักเดือนแล้ว
ว่าทับได้คงกี่ สามหรือสี่เดือนนี่แหละ
อ๋อทับได้สามสี่เดือนแล้วก็เงียบมาเนาะ
เงียบ
อาจสิก็น่าสิติดแล้วเนาะ
จ้ะก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
อืมก็ลองลองมาให้ราคามาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละแต่ตัวนี้นี่มัน บางนี่มันเกิดโรคลูกมันตาย
อ่าอ๋อมีลูกแล้วลูกตาย
ลูกตาย
หมายถึงออกมาแล้วหรือแท้ง
ออกมาแล้วได้หลายวัน
อืม
มันมาเกิดโรคที่บางปากเปล่าปากเปียเท้าเปียน่ะ
ปีที่แล้วน่ะบ่
นั่นแหละ
อืมปากเท้าเปื่อยปีที่แล้วเนาะระบาด ก็ปล่อยอยู่เนาะถ้าได้ราคาเนาะแม่เนาะ
ถ้าได้ราคาก็ปล่อย
ครับผมก็สิลองให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งมาเยี่ยมชมเบิ่งทางนี้ก็สิมีหลายฟาร์มบ่ครับถ้าเพิ่นแวะมาทางนี้
มีหลายอยู่บนโคกฟาร์มใหญ่เขา
บ่
ฟาร์มใหญ่เจ็ดจักเจ็ดสิบตัวเลย
โอ้จักเจ็ดสิบตัวเลยบ่เจ้าของอยู่ไหนล่ะแม่
บนโคก เจ้าของเขาก็อยู่บนโคกแหละเนี่ยมันที่ตามทางไปเรื่อยๆทางไปได้อยู่เขารถปิกอัพวิ่งเข็นยาทุกวัน
ทางดีบ่ โอ้เดี๋ยวสิแวะไปเบิ่งก่อนนะ นี่เนาะครับแม่ก็มีแต่ปล่อยสิปล่อยก็คือควายเผือกเนาะแม่เนาะ
ถ้าปล่อยก็จะเป็นควายเผือก
อืมนี่ก็บริเวณน้ำกว้างเลยเนาะแม่ ก็พอพอได้อยู่นะแม่เลี้ยงควายเป็นจั่งใดล่ะมัน
กวาง เรื่องควายก็ดีกว่าเองทำอาชีพอย่างอื่นทำไร่ก็สู่ราคาเขาของไม่ได้ราคามันถูก
ครับ เลี้ยงควายก็ถือว่าบ่มีต้นทุนใช้แรงแน่เนาะแม่เนาะ
ไม่มีต้นทุนบ้านยายกินเองก็ทำได้
ครับ
บ้านยายกินแล้วที่นี่ก็ มันก็ไม่ขาดปีละสองสามแสนเองก็ไม่ขาด
โอ้สองสามแสน
ได้
โอ้ได้เลยเนาะแม่เนาะ
ถ้าควายไม่เกิดลูกน่ะมันได้อยู่ควาย
แม่มีเป้าหมายเลี้ยงจักโตมันพอดีของแม่เนี่ย
ยี่สิบห้าตัว
อ่ายี่สิบห้าตัวนี่ได้เนาะสำหรับการดูแลของแม่นี่เนาะ
ดูได้ ก่อนก็เลี้ยงยี่สิบห้าสามสิบแต่ที่นี่มันมาเกิดลูกยังต้องปล่อยออกพอใหญ่ขึ้นก็ปล่อยออกเลย
อืม ครับ โอ้บ่อยากเสี่ยงเนาะแม่เนาะ
ไม่กล้าเสี่ยงปีที่แล้วปล่อยไว้ตายเมื่อหกตัว
โอ้ปีที่แล้วก็เจอปัญหาคือกันเนาะ
หกตัวนี่ตายมีแต่ใหญ่ๆตัวราคาสามหมื่นต้องโจะจ้างไมโครมาโจกถม
อืม
เลยปีนี้เห็นสมควรก็ปล่อยออกเลย
ครับ
เพราะว่าลูกมันมาก
ครับครับ ก็บ่อยากเสี่ยงเนาะแม่เนาะ
ก็ดีกว่าทำไร่อ้อยไร่อ้อยมีแต่ต้นทุนควายงวยเอง
แม่เฮ็ดนานำบ่
นี่น้ามูนี่
โอ้นา
น้าทำได้สามสิบกว่าไร่
โอ้นาก็สามสิบกว่าไร่อยู่เนาะพอกินพอได้ขายอยู่เนาะแม่เนาะ
ทำ พอได้กิน
แต่ก็บ่เทียบกับควายแล้ว
มันแรงมันแรงเรื่องของเรื่องแล้วเขาไม่มีราคาปีนี้ก็ไม่ได้ขายออก
อา ครับ
ขายแต่ควายใช้ไป
โอ้ได้ญ้อนควายนี่ติเนาะครับเนาะ
วันๆได้ยนควาย
ก็ถือว่าควายเลี้ยงเราเนาะแม่
ควายเลี้ยง
เลี้ยงมาเป็นสามสิบสี่สิบแล้วเนาะปี
ประมาณนั่นแหละเพราะว่าพอ แยกบ้าน ออกมาก็มีคนเฒ่าให้ ตัวเดียว
ครับผม
ก็เลยเลี้ยงมาเรื่อยๆก็ได้มาสูงสุดเคยได้ยี่สิบเจ็ดตัว
โอ้เริ่มจากตัวเดียว
จากตัวเดียว
เป็น
เป็นยี่สิบเจ็ด
เป็นจากมูลแยกให้แบ่งมรดกให้เนี่ยเนาะ
แบ่งให้ตัวหนึ่ง
อืม
แบ่งให้ตัวผู้เองก็ไปแลกควายตัวเมียเปียกเข้ามา
แบ่งให้ตัวผู้ซ้ำ
ให้ตัวผู้
<laughs>
ไปแลกควายเปียกกับพี่ชายมา
ครับ
ตัวน้อยๆอย่างตัวน้อยน้อยๆเลยแหละ
ครับผม
ก็เอามาเลี้ยง ต้อยไว้เรื่อยๆก็ได้ขายทำบ้านทำอะไรก็ได้ขายทำของมันไปเรื่อยไป
ครับ เริ่มจากควายผู้เนาะ
ควายผู้
ด้วยความอยากขยายพันธุ์ต่อก็ไปเปลี่ยนไปแลกเป็นควายเผือกเมียมา
เรียกควายเปียก
ตัวแม่มาเนาะ มาถึงสูงสุดได้ฮอดยี่สิบเจ็ดตัวพุ่นแล้วเนาะ
ได้ยี่สิบเจ็ดแต่ว่ามันมามีไอ้ลูก ต้องขายไปเรื่อยๆ
ครับผม
พอใหญ่ก็ขาย
นอกจากนี้แม่ก็มีมีมีป่าเนาะครับเนาะ
มีอาชีพเสริม
อ๋ออาชีพอีก
อาชีพเสริมจับตอนเองเรื่องควายเรื่องงัวตอนเย็น
ครับผม
กลับจากบ้านเองก็มาหว่านแหไปขาย วันเป็นวัน
โอ้ใส่วิธีการหว่านหว่านแห
ได้ บางวันก็หกร้อยบางวันก็พันกว่าบาท
นี่นะครับปลาในหนองที่เขาเลี้ยงนี่เนาะเนี่ย
ปลานี่แหละ
ได้ให้อาหารบ่ครับ
มีอาหารมีอาหารใส่อาหารชามนึงก็ใส่ผักบุ้งถังนึงก็ผสมกันให้มันกิน
โอ้ มีอาหารก็ต้องมีผักบุ้งลดต้นทุนไปอีก
เพราะว่าผักบุ้งเองมัน มันควายมันเข่าคอกไปในบ้านมันก็ไปขี่แล้วมันก็งอกเต็มเองก็ หว่านปุ๋ยนั่นให้มันที่ควายที่งัวไว้มันงามเองก็มาให้กินปลากิน
โอ้นี่ก็มีปลาขายไปเรื่อยๆเนาะอันนั้นคุณพ่อเนาะครับ
มี จากคุณพ่อ
หัวเดี่ยวหัวแรงอีกคนหนึ่งนะครับเนาะ
ช่วยกันสองคน
ครับช่วยกันสองคน
ยามนั้นก็พอได้กิน
อืมปลาก็เอาไปขายใส่ก็ครับ
ปลาก็ขายลำบ้านบางทีเขาก็มีคนมาซื้อ
อืมมีจักบ่อครับทั้งหมด พ่อสวัสดีครับ <laughs>
มีอยู่สามบ่อ
โอ้มีอยู่สามบ่อ จับไปขายนี่เราง่ายๆเนี่ยเนาะ
เพราะว่า ที่ขายบางคนเขาไม่กินปลาดุกเองก็เอาปลาสะเพียนไปกินสะเพียนก็เอาปลานิล
ครับได้มือละบ่ขาดหรอกเนาะหาหกร้อย
ได้อยู่ถ้าว่าไปขาย ได้ตีเฉลี่ยแล้วอาทิตย์หนึ่งมันจะอยู่ประมาณ สองสามพันแหละถ้าว่าเอง
โอ้
เองจับมัน
ครับนี่ก็เป็นการพอเพียงเนาะเฮ็ดผสมผสานเนาะครับเนี่ยนอกจากสิมีรายได้รายปีนี่ควายรายได้ควายนี่คือรายปีเนาะครับ
จากผสมผสาน รายปี
อืมแล้วรายรายวันคือปลารายอาทิตย์รายสัปดาห์นี่คือปลาเนาะครับเนาะ
สามอาทิตย์หนึ่งที่จับอยู่สามวัน
โอ้อาทิตย์หนึ่งจับสามวัน
ถ้ามีคนมาเอาลำบ้านก็ที่โลสองโลเองก็จับบ้านให้
อ่าเมื่อวานให้เนี่ยเนาะสดๆเนี่ยเนาะ
บ้านให้
อ่าได้กินปลาสดๆเนาะครับเนาะ
ได้กิน นี่แหละที่เป็นอาชีพเสริมรักแล้วเองกับเขาเองไม่ต้องไปหาซื้อ
โอ้กับข้าวก็บ่ต้องหาซื้อ
ลดต้นทุนอีก
ครับผมเป็นต้นแบบได้อย่างดีเนาะเนี่ย
เพราะว่าทุกวันนี่หมูอะไรก็มีแต่โรค
อืมทั้งหมูทั้ง
เองมาหันมากินปลา
ทั้งหมูทั้งไก่เนาะครับเนาะ
จ้ะ หันมากินปลา
อืม
ก็นอนอยู่นี่เลยอะไรอยู่นี่บ้านอยู่นู่นแต่ว่ามานอนอยู่นี่
อ่านอนเฝ้าอยู่นี่แหละเนาะมีความสุขอีกเนาะ
สบายดีมันเงียบ
เย็นดี ครับ <chuckles>
สบาย ชีวิตแบบพอเพียงปลูกผักปลูกอะไรกิน
เอ่อพอเพียงตาม แนวทางของในหลวงรเก้าเพิ่นนะครับเนาะ
ผักนางตะคงตะไคร่เต็มฝั่งหมด
ครับ
เองก็เป็นไอ้นั่นเป็นผู้ช่วยในหมู่บ้านนี่ดา
โอ้เป็นผู้ช่วยเนาะครับเนาะ
เองก็ไปประชุมอะไรเรื่อยเองก็ดูดูเข้ามา
อ๋ออ๋ออ๋อก็คือมีแนวทางมีหยัง
จ้ะ
อยู่เนาะครับเนาะ
เป็นนสมเป็นอะไรก็
ครับ ก็เริ่มจาก
ทำให้เขาดูนี่แหละ
ในหลวงเพิ่นเฮ็ดไว้ก็มีคนเห็นมาตามกันมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
จ้ะ นี่แหละก็เลยไม่ได้
ครับผม
เขามาดูมาดูเรื่อยแล้วคนนั้นมาดูคนนี้มาดูเองทำน่ะ
อืม ครับอืมเป็นต้นแบบของหมู่บ้านได้เลยเนาะครับเนาะ
จ้ะเป็นได้
เลี้ยงควายก็ปีหนึ่งก็สองแสนถึงอยู่
ถึงถ้าว่ามันไม่เกิดโรคนะ
ครับ ครับครับ
มันก็ได้ปกติยังไม่เป็นก็แสนห้านี่ไม่รุดหรอก
อืมแสนห้านี่บ่หลุดดอกเนาะ
ปีหนึ่งปีหนึ่ง ข้าวน้ำเองก็ได้พอได้กิน
ได้อยู่บ้านเจ้าของพร้อมเนาะครับเนาะ
จ้ะได้อยู่บ้านเจ้าของ
<chuckles>
ก็มีความสุขดีเพราะว่าเอง ไม่ได้อะไรมากมาย
ครับ
ได้กินไปวันๆก็ดีแล้วดีกว่าเองที่ อดเขาเขาอดกว่าเองก็ยังมีน่ะ
ครับก็ยังมีตำแหน่งที่ดูแลประชาชนอยู่เนาะเป็นผู้ช่วยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อ่า
มีตำแหน่งดูแลประชาชนอยู่
เป็นผู้ช่วยงานสังคมก็ได้เนาะครับ
ได้ทุกอย่าง
อ่าสังคมก็ช่วยได้งานส่วนตัวก็ได้
อสม
ครับอสมก็เฮ็ดหน้าที่ช่วงนี้ก็ถือว่าอสมงานหนักคักเนาะ
งานหลาย จ้ะ
ครับผมป้าแม่บัดนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับครับเอาให้แม่ฝากท่านผู้ชมเนี่ยครับจักหน่อยการเลี้ยงควายเป็นจั่งใด
เรื่องควายก็ดีเป็นอาชีพเสริมที่ดี
ครับก็
มีรายได้
ครับ
ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ
ครับถ้าถ้าบ่มีทางเลือกก็ให้หันมาหาควายเนาะแม่เนาะ
หันมาหาควายหางัวนี่ยังที่ได้ถ้าเอง
อืม
ทำพืชไร่พืชสวนนั่นต้นทุนมันแพง
ครับผม
ไหนที่ปุ๋ยไหนที่ยาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ฉีดยาถ้าไม่ใส่ปุ๋ยก็คือไม่ได้
ครับผม
งัวควายเองลงแต่แรงอย่างเดียว
ครับผม
ลงแรงอย่างเดียวตอนวันเองก็ได้พักผ่อนถ้ามียาแล้วเองก็นอนดูได้เมื่อวัน
ครับ
มีแต่ยาตะฟาง
ครับบัดนี้ช่องเก้าชนะจนก็สิขอขอบคุณแม่เป็นอย่างสูงนะครับเนาะที่เสียสละเวลามายืนตากแดดอยู่นี่ครับให้แชร์ประสบการณ์แบ่งปันพี่น้องเพิ่นหาเที่ยเพิ่นสนใจเนาะครับเนาะก็
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับขอให้เลี้ยงควายได้ออกแม่แพร่ลูกหลายๆเนาะครับเนาะ
ค่ะจ้ะ
ให้ขายได้ราคาดีๆครับผม
จ้ะสาธุจ้ะ
ขอบคุณครับ